ข่าวดีข่าวบุญครับพี่น้องครับ ฮอดดี้ทวีศักดิ์ พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องทางเพจเฟซบุ๊ก ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ ทางช่องยูทูบ ฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตาม ฮอดฝากกดติดตามเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มา ข่าวดีข่าวบุญที่ฮอดเว้านะครับ ก็คือน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับ ลูกชายศิลปินดังนะครับ คุณพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์เนาะ ไหมไทยใจตะวัน ไหมไทยอุไรพร <laughs> จักอันใดแน่เนาะของเรา เมื่อวานนี้เนาะ ฮอดดี้ทวีศักดิ์ได้ไปมีโอกาสกับน้องป๋อมแป๋มได้ไปร่วมบุญนะครับ กับน้องอยู่ที่บ้านหัวแฮดนะครับ ตำบลธัญญานะครับ อำเภอกมลาไสย บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่น้องได้บวชแล้วนะครับ บวชแล้ว นี่ครับ นี่เห็นบ่เนาะ นี่นะครับ <laughs> บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เห็นก็บ่เป็นหยัง <laughs> เดี๋ยวฮอดขึ้นรูปให้นะครับผม เนี่ยครับ ได้มีโอกาสได้ไปกับน้องป๋อมแป๋มนะครับ เดินทางไปช่วงแลงพอดีเพิ่นกำลังบวชนาคสิเข้าโบสถ์เนาะครับเนาะ ได้ไปทักทายน้อง ได้ไปกับพ่อนาคพอดีพอดีนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ <laughs> อยู่ธรรมชาติป่ากล้วยนะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่ง อยู่ข้างหนองเลยเด้อพี่น้องครับนี่ นี่อยู่ข้างหนองเลย <laughs> เว้าข่าวไปแบบธรรมชาติเลยนะครับ อยู่ข้างหนองเลย แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องเฮา อยากได้แบบโลเคชั่นบ่คือเก่า มานั่งเว้าข่าวเนาะ <coughs> น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับผม ลาวบวช กะทักมาข่าวอ้าย ทักมาข่าวเอื้อยเนาะ <coughs> พอดีบ่ไกลเนาะ ก็เลยชวนกัน ที่แรกว่าสิฝากแต่ซอง ว่าสิโอนเงินไปทำบุญกับน้อง ก็เลยเอ๊ะ ก็บ่ไกลเด้ล่ะเนาะ จากบ้านฮอดดี้ไป ออกจากบ้านไปฮอดกาฬสินธุ์ก็สิ 40-50 โล ออกจากกาฬสินธุ์ไปบ้านน้องไดมอนด์ก็ประมาณจัก 30 โลเนาะครับเนาะ ชวนกันตัวบัดนี้ ชวนกันกับป๋อมแป๋ม ฟ้าวเฮ็ดธุระ ฟ้าวหยัง กลับมาจากถ่ายคลิปพู้น เมื่อวานนี้ขึ้นไปทางโซนภูเนาะ ไปอันเขื่อน พี่น้องเห็นอยู่เนาะครับเนาะ ไปเขื่อน ฟ้าวกลับขึ้นมาบัดนี้ ลืมคิดพ้อว่างานบวชน้อง พอดีน้องสิเข้าพิธีบวชนาคมื้อนี้ สิเข้าโบสถ์มื้อนี้ ช่วงแลงว่าซั่นว่า ฟ้าวตีรถกลับขึ้นมาพี่น้องครับ เซาถ่ายคลิปพากันฟ้าวตีรถกลับขึ้นมา อาบน้ำแต่งตัวเนาะ แล้วก็ฟ้าวเดินทางเนาะ ระยะทางก็ 50 60 70 เกือบ 100 อยู่ดอกผมว่า เนาะ ก็ฟ้าวไปบัดนี้ <coughs> ค่ำพอดีพี่น้อง ก็แปะๆ ค่ำ กลับขึ้นมาก็ฮอดเฮือนก็ 2 ทุ่มเนาะ ถือว่าใช้เวลาเกือบแม่นบ่ อันนี้ลืมคิดพ้อพี่น้อง ไปเห็นก็โอ้ สีสันวันนะน้องได้ย้ายไปอยู่หมอลำคุณแม่นกน้อยอุไรพรเนาะ หมอลำเสียงอีสานเนาะครับ ถือว่าพี่น้องแฟนคลับ FC ให้การตอบรับน้องเป็นอย่างดีเนาะครับ หลังจากที่น้องบ่ได้เป็นศิลปินอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ ก็ไปสังกัดอยู่กับคุณแม่นกน้อยอุไรพร ฮอดดี้ก็ได้เบิ่งข่าวติดตามข่าวสารน้องอยู่เรื่อยๆ นะครับ ผ่านทางโซเชียลนะครับ ก็เห็นน้องไปได้ดี เห็นถึงอนาคตของน้องก็ดีใจนำนะครับผม ถือว่าเป็นน้องชายฮัก น้องชายฮักแพงอีกคนหนึ่ง ที่แบบว่าสนิทสนมกันนะครับ ได้เฮ็ดงานร่วมกันก็ถือว่ารู้จักมักจี่กันพอสมควรนะครับผม เดินทางไปร่วมกัน บ่แม่นจักฤดูกาลหนึ่งหรือสองฤดูกาล ฮอดจำบ่ได้เนาะ นั่นแหละครับ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าได้สนิทสนมกันช่วงในการเดินทางคอนเสิร์ตเนาะ น้องไดมอนด์ก็เป็นคนนิสัยดีอีกผู้หนึ่งนะครับผม ซึ่งอยู่ในวงการหมอลำ น้องเป็นคนที่บ่กินเหล้า บ่ยุ่งเกี่ยวกับพวกสุราเนาะ บ่กินเหล้า บ่กินเบียร์ บัดทีนี้การเฮ็ดงานก็ถือว่ารับผิดชอบอยู่ รับผิดชอบงานดีอยู่นะครับผม น้องถือว่ามีการแสดงเลือดศิลปินพอสมควรในโตนะครับ ในการแสดง ในการเสียงร้องเสียงหยังจั่งซี้ก็ถือว่าได้พ่อเนาะ ลูกลีลาต่างๆ เนาะ ลูกเล่นต่างๆ ลีลาต่างๆ ก็ถือว่าได้พ่อมาอยู่พอสมควรนะครับ ก็เฮ็ดให้น้องแบบส่งตัวเจ้าของขึ้นมาได้เร็วนะครับ น้องไดมอนด์นี่เข้ามาเป็นหมอลำ รู้สึกว่าสิบ่ทันได้โดนเนาะครับเนาะ รู้สึกว่าสิบ่ทันได้โดน ตอนแรกเห็นว่าอยู่วงหมอลำเพชรลำเพลินเนาะครับเนาะ บัดทีนี้ก็จั่งเห็นไปออกไลฟ์สดหมอลำคณะอื่นเรื่อยๆ จั่งหมอลำเสียงวิหคก็เห็นไปเนาะครับเนาะ แล้วก็ช่วงหนึ่งเห็นไปทางอีสานนครศิลป์บ่นะครับ ไปออดิชั่นแหน่ ไปออกงานคอนเสิร์ตจั่งซี้ก็เห็นผ่านๆ ตาอยู่ช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่ทันได้ถือว่าบ่ทันได้โดนคักเนาะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าขึ้นได้รวดเร็ว กราฟขึ้นได้รวดเร็ว ก็เนื่องจากว่าความสามารถแล้วก็ฐานแฟนคลับ FC คุณพ่อไหมไทยเพิ่นนะครับผม ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนผู้เป็นลูกเนาะ ที่ขึ้นมาเป็นศิลปินคนรุ่นใหม่ เข้ามาเสริมในวงการหมอลำเนาะครับ น้องมักทางนี้ก็ดีแล้วล่ะครับผม พ่อเป็นหมอลำดังเนาะ ลูกมาสานต่อ ถือว่าถูกต้องเหมาะสม เป็นอย่างยิ่งนะครับผม แล้วก็ความสดใสนะครับ ความสดใสของคนรุ่นใหม่เนาะ ความสดใสของคนรุ่นใหม่ เวลาออกหน้าเวที เวลาออกไปแสดงไอเดียต่างๆนะครับ ความคิดความอ่าน มันเลยส่งให้น้องทะยานขึ้นเร็วนะครับ ผมเชื่อเลยว่าเป็นพระเอกแนวหน้าแน่นอนนะครับ น้องไดมอนด์ สำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับ ก็จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ บุญกุศลที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นเฮ็ดบุญ สงสัยสิแม่นบวชเฮ็ดบุญให้แม่เนาะครับเนาะ ซึ่งแม่เพิ่นเสียไปตั้งแต่เพิ่นยังน้อยเนาะครับ ตั้งแต่เพิ่นยังน้อย ก็มีโอกาสอายุครบแล้ว ถึงแล้ว ฮอดวัยอันควร ก็เลยได้เฮ็ดบุญบวชนะครับ เมื่อวานฮอดดี้ไปก็เห็นแฟนคลับ FC น้องไดมอนด์นะครับ คุ้นเคยหน้าตาหลายคนนะครับผม แล้วก็หมู่พวกเพิ่นนะครับ หลายบักหลายครับ เต็มเฮือนเต็มซาน อบอุ่น รู้สึกอบอุ่นเนาะครับ รู้สึกดีใจกับเพิ่นนะครับ เฮ็ดงานแล้วแฟนคลับ FC มาซอยบุญซอยการซอยงานกันอย่างพร้อมเพรียงเฮียงหน้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไปพ้อคุณยายพร้อม คุณยายของน้องไดมอนด์เนาะ ก็เลยได้เอาซองไปให้เนาะ ซองซอยงานบุญไปให้เพิ่น ไปกับน้องปอมแปมนะครับผม วันนี้ก็เข้าไปหายาย ก็เป็นครั้งแรกที่ฮอดดี้ได้ไปเห็นคุณยายนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอพี่น้อง เพราะหยังว่าติ <coughs> หนึ่งรถแห่นะครับ รถแห่ก็เสียงเพลงในภายในงานนะครับเนาะ บรรยากาศเฮาก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่ย้านมันเป็นภาพที่ดูบ่ดีเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ห่าลางเทื่อเพิ่นยากเพิ่นอันนี้อยู่ เจ้าของก็บ่ค่อยคุ้นเคยกับคนภายในงาน บ่ค่อยรู้จักเพิ่นนะครับ รู้จักก็สิรู้จักแต่นาคจั่งซี้นะครับ ก็เลยบ่กล้าที่จะไปถ่ายคลิปถ่ายอันนี้มาลงนะครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ได้แต่รูปมาโพสต์เนาะ มาโพสต์ในเฟซนะครับ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วครับ ได้ไปร่วมบุญร่วมงาน เอ้า บุญกุศลนี่ก็ขอให้เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับ ส่งผลต่อชีวิตน้องแล้วก็ครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรง เกิดเฮ็ดอิหยังสร้างอิหยังก็ขอให้แต่สิ่งดีๆ เกิดแต่สิ่งดีๆขึ้นกับน้องแล้วก็ครอบครัวนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆเส้นทางครับ ร่ำๆรวยๆ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน แฟนคลับ FC ฮักหอมชื่นชมหลายขึ้นหลายขึ้นครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ